วันนี้การทรงช่วยกู้ของพระเจ้ามา ในนามพระเยซูการทรงช่วยกู้ของพระเจ้าจะมาถึงชีวิตของท่านในวันนี้เอเมนไหมครับ แต่เพียงอย่าสงสัยพระเจ้า เพียงอย่านะครับ ดื้อรั้นต่อไปพี่น้องที่รักและอย่าบ่นต่อว่าพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนไหมครับ กิเดโอนเริ่มเลยนะครับ ถ้าพระเจ้า สถิตอยู่กับพวกเรา เพราะพระเจ้าบอกนักรบนะฮะผู้กล้าหาญเอ๋ยนักรบกล้าหาญเอ๋ยพระเจ้าสถิตอยู่กับเจ้านะฮะ คุณไม่แน่ใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับคุณในเช้าวันนี้ขอให้คุณมั่นใจแน่ใจว่าพระเจ้าองค์นี้องค์เดียวกันที่เราพูดกับกิเดโอนนี้สถิตอยู่กับเราอาเมนไหมครับเอเมน เหมือนอย่างพระเจ้าที่สถิตอยู่กับใครฮะโยเซฟ เมื่อพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาเขาทำอะไรก็ทำไมครับประสบความสำเร็จเขาเจริญขึ้นทางเดียวถึงแม้ว่ามนุษย์จะเอาเขาตกต่ำเอามาเป็นทาสเอามาเป็นขี้คุกพี่น้องที่รักพระเจ้าจะยกชูคุณขึ้นเอเมนไหมครับอาเมนพระเจ้าจะทำให้สถานการณ์ตกต่ำย่ำแย่ในชีวิตของคุณกลายเป็นสถานการณ์ที่จะนำชีวิตของคุณขึ้นสูงที่สุดในชีวิตของคุณอาเมนไหมครับประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จฮาเลลูยาพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นสิ่งดี เชื่อเชื่อเชื่อพระเจ้าพี่น้องที่รักครับอย่าฟังเสียงคนอื่นอย่าฟังเสียงความสงสัยในตัวคุณอย่า เห็นไหม กิเดโอนเนี่ยสงสัยเพราะอะไรฟังชาวบ้านเขามาแล้วก็มองดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นความย่ำแย่กับสิ่งที่ศัตรูทำเขาจึงมีความสงสัย วันนี้หลายท่านอาจจะสงสัยในพระเจ้า ทำไม เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับพวกเราทำไมสิ่งเลวร้ายแย่ๆนี้เกิดขึ้นการอัศจรรย์ทั้งหมดอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้ไม่มีการอัศจรรย์แล้วหลายคนจึงสรุปว่าไม่มีการอัศจรรย์แล้วด้วย พี่น้องที่รักพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่เมื่อวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจการอัศจรรย์ของพระเจ้าการทรงช่วยกู้ของพระเจ้ามีเสมอในชีวิตของคุณอาเมนไหมครับ ปัญหาที่คุณรับไม่ได้เพราะคุณไม่เชื่อ แต่ถ้าคุณเชื่อ พี่น้องที่รักการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณเดี๋ยวนี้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 ในนามพระเยซูฮาเลลูยา ไม่ใช่เรื่องเล่า ไม่ใช่เรื่องอดีต แต่พระเจ้าองค์นี้จะกระทำในชีวิตของคุณเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้และอนาคตที่จะถึงเอเมนไหมครับอาเมน